วันนี้มารวมตัวกันอีกครั้งเนอะ
ใช่ครับ
มารวมตัวกันอีกครั้ง F4 เป็นไงบ้างคะ
ครับเหมือนเดิมครับก็ มาเป็นแพ็คอีกแล้วครับผมวันนี้ก็เต็มที่แน่นอน
คนอื่นล่ะคะลูก
ครับดีใจครับดีใจจริงๆพวกเราเพิ่งไป จบที่โชว์ญี่ปุ่นมาครับก็สี่คนเหมือนกันแล้วก็มีพี่ๆคนอื่นด้วยแต่ว่างานนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เรามาเจอกันครับ
ให้เล่าถึงไปญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้างโอ้โหคนเยอะมาก
จริงจริง
โอ้สนุกมาก
ตื่นเต้นครับพวกเราตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เจอแฟนๆญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกครับ
ดิวเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะ แต่ว่าก็เหมือนเราได้ไปทำหลายอย่างเนาะมีหลายงานหลายรูปแบบที่นู่นแล้วก็ไปทำมาสี่คนก็รู้สึกว่าสนุกมากๆครับก็ อยากให้ทำอีก
เหมือนไม่ได้เจอแค่แฟนๆด้วยเจอสื่อญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆเรามีหลาย ๆ สัมภาษณ์หลายๆนิตยสารที่ได้ไปร่วมทำที่ญี่ปุ่นในวันนั้นครับแต่ว่ายังไม่ได้ วางเขาเรียกอะไรวางแผงอะไรครับก็เดี๋ยวรอติดตามได้ครับ
แต่ไม่ใช่แค่นั้นเพราะว่าเดี๋ยวจะมี เอเชียทัวร์
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเราจะมีเป็น Shooting Star Asia Tour ครับผมซึ่งประเทศแรกเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่อินโดนีเซียจาการ์ตาครับ 15 ตุลาคมนี้ แล้วก็ยังมีอีกทั้งหมดรวมทั้งหมดมีทั้งหมด 9 ประเทศครับผมก็ติดตามกันได้ครับ
อย่างความพิเศษของแต่ละประเทศที่เราไปอะไรเงี้ยลูกมันจะต้องเตรียมแบบเซอร์ไพรส์อะไรไปให้แฟนคลับเขาไหมคะ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวแต่ละประเทศเราจะมีความพิเศษแตกต่างกันแน่นอนครับยังไงก็ติดตามกันได้เลยครับ
นี่คือแบบว่าเขาต้องไปเป็นแพ็คเตรียมอะไรกันไว้บ้างคะได้ไปหลายประเทศเลยนะ
จริงๆพวกเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยแบบว่าได้ไปหลาย ๆ ประเทศด้วยกันทั้งสี่คนเนี่ยครับก็เราก็คงเตรียมตัวเต็มที่แล้วก็เตรียมโชว์เต็มที่ครับ
เพราะแค่ไปญี่ปุ่นก็ดูรูปมาเยอะเหมือนกันนะคะ
โอ้จริงๆอันนั้นเราทำงานแทบจะตลอดเลย
ใช่
แอบแวะถ่ายรูปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
หลายๆคนมองว่าพวกคุณเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของแบบศิลปินไทยอะไรเงี้ยนักแสดงไทยไป
เป็นไงคะ
ต่างประเทศเลยเรามองยังไง
ครับก็ดีใจครับดีใจที่มีโอกาสได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ดีใจที่มีโอกาสได้เผยแพร่วัฒนธรรมต่างๆที่เป็นความเป็นไทยด้วยครับก็หวังว่าอย่างที่บอกครับถ้าเราไปทัวร์หลายประเทศเราก็จะ ไปแบบนี้เรื่อย
เอาวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่ด้วย
ครับ
อย่างน้อยแฟนๆต่างชาติก็รู้แล้วสวัสดีครับสวัสดีค่ะน่ารักมากหล่อมาก
ๆครับ
น้องวินต้องเตรียมตัวมากขึ้นไหมคะเพราะอย่างในญี่ปุ่นมีหลุดนิดนึง ที่คนแชร์ไปไวรัลเลยกับการที่ร้องกับนานิ
อ๋อครับ
นานิโหดังมากเลยอ่ะ
คือด้วยความที่เราตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็เจอแฟนๆชาวต่างชาติครั้งแรกด้วยแฟนๆชาวญี่ปุ่นครั้งแรกด้วยก็เลย <laughs> อยู่ๆก็เนื้อหายไปจากหัวเฉยเลยก็เลย ครั้งรอบที่สองก็เลยแบบเฮ้ยเรามานั่งท่องเนื้อกันอย่างแม่นเลยกับพี่นันนี่สองคนว่าอย่าลืมนะอย่าลืมช่วยกันนะ
แต่คือทุกคนแบบว่ากลับกลายเป็นว่าคนกลับเอาไปแชร์ว่าเออน่ารักเนอะ
ครับผมก็จะพัฒนาให้ดีขึ้นครับ
เขินไหมเขินไหมเขาแบบมีการแชร์
ก็นิดนึงครับก็รู้แล้วแหละเรารู้ตัวอยู่แล้วแหละว่าโหพลาดแล้วเราผิดแล้ว เราอุตส่าห์เตรียมตัวกันแต่ว่ามันตื่นเต้นมากก็เลยแบบเผลอลืมไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะโอเคค่ะ ให้ฝากผลงานของทั้งสี่คนนิดนึงค่ะ
พี่ด้านนี้ครับ
ครับก็เดี๋ยวจริงๆก็ติดตามพวกเราได้เรื่อยๆครับทาง IG หรือว่า Twitter ครับ แล้วก็ อย่างผมก็จะมีโปรเจกต์ซีรีส์กับน้องดิวครับ ในปีนี้ก็จะเป็น Home School ครับ ใช่ครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมส่วนของผมนะครับก็เพิ่งมีเพลงปล่อยไปครับที่เพลง Lost and Found ครับแล้วก็ 12 กันยายนนี้ครับจะมีเพลงที่เป็นเพลง OST ของซีรีส์ Good Old Days ครับผมร้องกับต้าเหนิงด้วย ชื่อเพลงว่าระหว่างทางครับก็ติดตามกันได้ครับ
ครับของผมก็จะเป็นซีรีส์ Good Old Days เหมือนกันครับ ก็on air ไปเรียบร้อยแล้วครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูตอนของวินก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนพี่ๆคนอื่นด้วยครับผม
ดิวล่ะคะ
ก็เนี่ย ไปรับบทเป็นรับเชิญของคุณวันนี้พี่วิน
ใช่
ก็ไปดูกันได้ครับก็มีไปเล่นๆแกล้งๆหน่อยครับแล้วก็ซีรีส์กับพี่นานิที่บอกไปแล้วยังไงติดตามพวกเราสี่คนครับก็มีได้ร่วมงานกันอีกเยอะเลยครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ซ้าย